ตอนนี้นะครับเรามาพิชิตเขาภูทอกชั้นอยู่ชั้น6นะครับ ตอนนี้คือ ผมเองก็เสียวเหมือนกันนะครับ ดูการปีนป่ายนะครับ นี่คือเราจ้างมาจากโซ่วิสัย ดูพี่น้องเรานะครับ โอ้แต่ละคน ใช้ได้ใช้ได้เก่งทั้งนั้นเลย ดูข้างล่างสิครับ หวาดเสียวหรือไม่หวาดเสียวครับ <laughs> ดูสิครับพี่น้องครับ โอ้ดูสิครับพี่น้องครับ โห ทุกคน นี่เราอยู่ชั้น6เลยนะครับยังไม่ถึงชั้น7โอ้โหฉากเสี่ยงตาย โอ้บรรยากาศดีมาก เก็บอะไรกินนะ ตอนนี้มีบักเคงด้วยครับบักเคง
คนอ่ะคนมัน
ตัวไหนโอ้ตัวอยู่ชั้น7นู่น หล่นลงมาชั้น6โอ้ยังไงครับคุณก้อยวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยสุดๆเลย
โอ้วันนี้เด็กโคราชมาเที่ยวบึงกาฬ เราเลยมา พามาเที่ยวที่
อย่างนี้สบายสบายชิว
ภูทอก ชิวๆจริงๆอ่ะ
ชิว
โอ้ หน้ามืดและตาลายไปตามๆกันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นฉากเสี่ยง <laughs> ครับตอนนี้ก็เป็นเส้นทางคฤโหดอีกแล้วครับท่าน ก็โปรดติดตามคลิปนี้ให้เยอะๆ กดไลค์
ไลค์กระจาย
ไลค์กระจาย โอ้นี่ ถือว่าเราเป็นคนที่มีบุญวาสนามาก ที่ได้มาเที่ยวภูทอกนะครับ ครั้งแรกเรามาก็คืออยู่ด้านในแต่ครั้งนี้เรามาด้านนอกครับ เป็นสิ่งที่หวาดเสียวมาก สังเกตดูทุกคนจะขาสั่น ขาสั่นอย่างเดียวพอครับน้ำตาจะไหลด้วยครับ นะครับดูการเดินครับนี่ครับดูครับดูข้างล่างสุดครับแต่ช่วงนี้แดดแสงเราอาจจะไม่ดี โอ้โห ดูสิครับคนเราก็กลัวแต่เดินตกแผ่นไม้ครับต้องดูมองดูแผ่นไม้ไม่มองดูทางครับมองดูแผ่นไม้มือก็คำไปคำไป ดูสิครับ หวาดเสียวไม่หวาดเสียวดูช่องนี้สิครับ โอ้โหหวาดเสียวไม่หวาดเสียวนะครับดูครับดู เลยครับดูเลยครับ นู่นครับ ดูสิครับหวาดเสียวไม่หวาดเสียวนะครับ โอ้ยตามเข้าไปดีกว่า โอ้ ตอนนี้ก็ โอ้ นี่ครับชั้นที่เราอยู่เมื่อกี้ นี่คือชั้น5นี่คือชั้น6เราจะขึ้นไปชั้น7นู่นครับ ครับวิวข้างล่างนะครับ นี่คือฉากเสี่ยงตาย ไม่เสี่ยงตายเสี่ยงบุญวาสนาเลยครับ โอ้มีพระไปยืนอยู่ตรงนั้นน่าเสียวมากครับ โอ้เนน โอ้เส้นทางก็คับแคบมากครับค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน โอ้ หลวงตาไม่เหนื่อยนะครับ หลวงตาไม่เหนื่อยนะ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด แล้วไปนี่มันขึ้นหนึ่งในชั้น7อีกทั้งหมด
ขึ้นไปที่บนเลย
<laughs> จะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยแต่มันเป็นป่าเด้ ฮะ
เลี้ยงไปแล้ว
แต่มันเป็นป่าไม่ลงมาติแล้วไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่ขึ้นก็ลงข้างล่างได้เลย
หาวันลง
โอ้ยลูกพี่
ขึ้นไปยังไงนี่